เขามูฟออนจากคุณได้แล้วหรือยัง เช็คพลังงานของคนที่เลิกลากันไป คนที่ห่างหายกันไปว่า คนคนนี้เขามูฟออนจากคุณได้แล้วหรือยัง ดูดวงส่วนตัว คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ เขาพยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ มองหาโอกาสใหม่ๆค่ะ แล้วก็เหมือนกำลังพยายามต้องการเอาชนะกับสถานการณ์ที่มีให้ได้ ถึงแม้ว่ามันลำบากขนาดไหนก็ตามนะ แล้วมูฟออนได้หรือยังมาดูสิล่ะ ใจยังรักคุณอยู่เลยนะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ยยังเหลือความรู้สึกให้กับคุณ แต่เขาก็พยายามที่จะใช้ชีวิตต่อไปให้ได้เช่นกันนะ ยังมีแรงปรารถนายังรู้สึกกับคุณยังคิดถึงแล้วก็ยังนึกถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เรานั้นผูกพันให้กันอยู่ โอ้ยจะมูฟออนได้ไหมล่ะเนี่ยนะ คนคนนี้ยังรักคุณอยู่เลยค่ะ เขายังมูฟออนจากคุณไม่ได้ แต่เขาก็แค่พยายามใช้ชีวิตต่อไปให้ได้ถึงแม้ว่าไม่มีคุณ เขายังรักคุณ เขายังไม่สามารถมูฟออนได้นะคะ